นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง นางยั่วยอดรักตอนที่ 18 คุณจิตที่เห็นดวงกมลยังอยู่รอดปลอดภัยดี จึงยิ่งกรีดร้อง คนที่คิดจะกำจัดรอดออกมาจากความตาย แต่ลูกชายของเธอที่เข้าไปรนหาที่ตายเสียเอง ถ้าเขาไม่รอดออกมาเล่า เธอจะทำอย่างไร คนเป็นมารดา รักลูกดั่งชีวิตดั่งดวงใจ หล่อนรีบถลาเข้าไปภายในอย่างไม่กลัวตาย ไม่มีเครื่องป้องกัน คุณอย่าเข้าไป ช่างของรีสอร์ทคนหนึ่งเรียกอย่างตกใจหลังจากคลาดสายตาไปเพียงนิดเดียว ร่างอันตุ้มตะตุ้มตุ้ยของคุณจิตก็รีบถลาเข้าไปในกองเพลิงอย่างไม่กลัวตาย เสียงกรีดร้องของนางชบายิ่งทำให้คนที่หอบเหนื่อยตกใจ รีบแงนมอง ทันเห็นคุณจิตถลาเข้าไปในประตูโกดัง เข้าไปตอนนี้มีแต่ตายกับตาย คนที่อะดรีนาลีนกำลังพลุ่งพล่าน คิดถึงคำพูดของตนเอง นั่นคือ คนคนที่เข้าไปในนั้นคือมารดาของคนที่เธอรัก คำมั่นสัญญาที่เธอเคยให้เอาไว้กับเขา เขารักใครเธอก็จะรักด้วย ความไม่กลัวตายทั้งที่รอดตายออกมาแล้ว รีบถลันเข้าไปหาคุณจิต ซึ่งตอนนั้นทั้งอดุลทั้งจักรกฤษก็ออกมาอย่างปลอดภัยทางหน้าต่างแล้วเช่นกัน ดวง ดวง จักรกฤษตะโกนหาคนรักที่ทั้งคู่คิดว่าเธอออกมาแล้วเพราะเห็นหน้าต่างเปิดออก คุณดวง พนักงานหญิงที่ยังคงตกตะลึงกับภาพเหตุการณ์ที่ดวงกมลวิ่งตามคุณจิตเข้าไปในกองเพลิงอีกครั้งยังติดตา ชี้นิ้วของเธอเข้าไปที่ประตูโกดังนั่น มีเปลวไฟกำลังโหมกระพืออย่างแรงจัด นักดับเพลิงกำลังเตรียมฉีดน้ำกันอย่างขมักเขม้น และไม่ต้องให้เดาเลยสักนิดว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้น ดวง เสียงตะโกนของจักริดทำให้ทุกคนเข้ามาล็อกตัวเขา ที่กำลังจะกล้าบ้าบิ่นวิ่งเข้าไปอีกคน เสียงร้องห้ามโหวกเหวกของบรรดาพนักงานที่พร้อมใจกันกระชากตัวเขาเอาไว้แม้แต่อดุลที่รู้ว่าน้องสาววิ่งกลับเข้าไปหาความตายอีกหน ก็ร้องหาน้องสาวเช่นเดียวกัน เดือดร้อนบรรดามูลนิธิที่เข้ามาร่วมแรงกันต้องช่วยล็อกคอล็อกตัวกันอย่าง จ้าละหวั่นวุ่นวายแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดในกองเพลิง กลับเห็นเงาร่างของผู้หญิงตัวเล็กๆลากร่างของคุณจิตออกมา และตอนนั้นมีพนักงานดับเพลิงคนหนึ่งเห็นเข้า จึงรีบตะโกนบอก เหมือนภาพสโลโมชั่นจักรกฤษและอดุลเห็นร่างของดวงกมลที่มีควันลุกจากหลังและผมของเธอ ซึ่งกำลังลากร่างอ้วนๆของคุณจิตออกมา เธอทิ้งตัวลงทันทีที่ถึงพื้นอย่างหมดแรงหอบหายใจหนักๆคล้ายจะหมดลมขณะที่คุณจิตหมดสติล้มลงกองอยู่กับพื้นไปหลายนาที หลายคนต้องช่วยกันอุ้มพาทั้งร่างของทั้งคู่ออกมา ทั้งจักรกฤษและอดุลร้องอย่างสุดเสียงพวกเขาสะบัดตัวหลุดออกมาหาคนที่ตนรัก ดวงกมลแสบร้อนเธอหลับตาแต่หันซ้ายหันขวาหาอากาศด้วยความทรมาน พยาบาลที่มาถึงที่เกิดเหตุรีบนำออกซิเจนมาให้เธออย่างทันควันพอได้รับออกซิเจนอย่างเต็มที่เธอถึงหายใจอย่างสะดวกขึ้น แต่ความแสบร้อนที่ปะทุ ทำให้เธอรู้สึกได้ เธอค่อยๆลืมตามองไปรอบๆเธอทั้งเห็นจักรกฤษและอดุลเธอจึงน้ำตารื้น อกอิ่มไหวกระเพื่อมรู้สึกว่าหายใจเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม ก่อนที่เธอจะเหลือบมองข้างกายเห็นคุณจิตที่ได้รับออกซิเจนแล้วเช่นกันเธอชี้มือสั่นๆไปที่ร่างของแม่ของเขา ก่อนจะเหลือบตามองเขา และจักรกฤษก็พยักหน้า เขาร้องไห้ก่อนจะพยักหน้าเอื้อมมือมาบีบมือของเธอไว้ เธอจับมือของเขาก่อนที่เธอจะหมดสติไป ใช้เวลาเกือบ1 ชั่วโมงไฟก็สามารถดับลงได้จักรกฤษตามรถพยาบาลไปที่โรงพยาบาล ส่วนอดุลยังคงเฝ้าอยู่ที่รีสอร์ทห่วงน้องก็ห่วงแต่ทั้งรีสอร์ท เขาก็ทิ้งไม่ได้โชคดีเหลือเกินที่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร และโชคดีเหลือเกินที่เขาตามจักรกฤษ เข้าไปเพราะน้อยคนนักที่จะรู้ว่าโกดังแห่งนี้มีหน้าต่าง หน้าต่างเก่าๆหนึ่งบานพอเขาเห็นว่าจักรกฤษถูกประตูกระจกบาดเขาก็รีบถลาเข้าไปในโกดังก่อน ก่อนที่จักรกฤษจะตามมาพร้อมกับแผลที่ข้อเท้าที่โดนกระจกบาดของเขา ฝ้าหล่นลงมาอีกครั้งไฟก็ร้อนจัดควันไฟทำให้พวกเขาไม่เห็น ในนี้ไม่มีดวงกมลแล้ว มีแต่ซากหมาหนึ่งตัว และแล้วมีแสงไฟจากหน้าต่างที่ถูกเปิดเอาไว้เขาจึงรู้ว่าน้องสาวของเขาคงปลอดภัย จึงจับมือกับจักริดให้ปีนออกมาทางหน้าต่าง แล้วใครจะคิดเล่าว่าเธอจะกล้าบ้าบินถึงขนาดที่กล้าวิ่งตามคุณนายจิตเข้าไปหาความตายอีกหน แต่ทุกอย่างก็กลับจบลงด้วยดี นางชบานั่งตัวสั่นงันงกอยู่ข้างๆคุณจิตที่ยังคงไม่ได้สติขณะที่จักริดได้ทำแผล แต่หมอบอกว่า คุณจิตและดวงกมลปลอดภัยดีแล้ว ขณะที่เขาได้แต่จับมือคนรักที่ยังคง ค่อยๆรู้สึกตัว เธอยิ้มนิดๆให้เขา บีบมือของเขาที่ยังคงจับมือเธออยู่ไม่ห่าง ปากและจมูกของเธอยังถูกครอบด้วยหน้ากาก และยังให้ออกซิเจน ผมของเธอไหม้เป็นกระหย่อม จนหมอต้องตัดออกเป็นบางส่วน แต่โชคยังดีที่ผิวของเธอไม่ได้ไหม้ แค่รู้สึกแสบร้อน เจลเย็นๆ ซึ่งเป็นตัวยาจากว่านหางจระเข้ช่วยได้ เธอไม่รู้ว่าจะเพราะอะไร เขาก็ด้วย เขาทั้งโกรธทั้งแค้น อดุลซึ่งตามมาที่โรงพยาบาลในภายหลัง หลังจากทางรีสอร์ทสามารถจัดการอะไรอะไรได้ดีขึ้น ตอนนั้นเองที่คุณจิตฟื้นขึ้นมา แล้วตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อจำได้ว่าครั้งสุดท้ายมีอะไรเกิดขึ้น ตาจักร ตาจักร ลูกแม่ เสียงของท่านทำให้จักริดรีบโผล่เข้าหามารดา พอท่านเห็นหน้าเขาก็รีบกอดลูกชายไว้ แม่ครับ แม่ ผมไม่เป็นอะไรครับแม่ จักริดรีบบอกมารดา ลูกแม่ ลูกแม่ โอ้ย แม่ใจจะขาดอยู่แล้วลูก แกเข้าไปในนั้นทำไม ไหนแกบอกว่าจะไปเอาเสื้อผ้า ท่านร่ำร้องเสียงดัง ผมเป็นห่วงดวงครับแม่ ใจผมมันเต้นแปลกๆ ผมรู้สึกแปลกๆผมก็เลย พอมาถึงตอนนี้เขาก็ขมวดคิ้วอย่างสงสัย หรือว่าเรื่องทั้งหมดนั้นไม่ใช่อุบัติเหตุ แม่ครับ ทำไมแม่พูดแบบนั้นล่ะครับ แม่พูดอย่างกับว่า แม่พยายามจะรั้งผมเอาไว้ คราวนี้นางชบาสะดุ้งเฮือก รีบหนีลนลานออกจากห้องพักฟื้นผู้ป่วย อย่างมีพิรุธ และพอดีกับอดุลที่อยู่ตรงนั้นยืนขวางประตู จึงคว้าแขวนอวบอูมของนางชบาเอาไว้ได้ แม่เปล่านะ แต่จาก นางชบา ท้ายคำคุณนายจิตตวัดนางชบา ท่านถึงกับลุกขึ้นชี้นิ้วใส่นางชบาที่มีใบหน้าอันซีดเผือด นางชบา ฉันไม่ได้ให้แกไปทำเรื่องแบบนี้นะ ฉันแค่ให้แกแกล้งมัน ไม่ใช่ให้มันไปทำเรื่องถึงขนาดนี้ ฉันแค่บอกให้นางดวงมันกลัว แค่ขู่มัน ไม่ใช่ให้ฆ่ามัน ทำไมแกทำรุนแรงถึงขนาดนี้ได้เล่าฮะ คราวนี้จักกฤษโกรธจัดเข้าคำรามในลำคอก่อนจะคว้าแขนของนางชบา บางช่างยุ เขาใช้แรงเหวี่ยงนางลงกับพื้น จนนางชบาล้มกลิ้งรุนๆราวกับลูกขนุน เมื่อตั้งหลักได้ก็ยกมือไหว้ปุลกปุลก อย่าทำอีฉันเลยเจ้าค่ะ อย่าทำอีฉันเลย อีฉันก็รับเงินจากคุณท่านมา จ้างคนตามที่คุณท่านสั่งเท่านั้นเอง อย่าทำอีฉันเลยนะคะ แก นางชบา นี่แกยังโทษแม่ฉันอีกเหรอ ฉันเคยเตือนแกแล้วใช่ไหม คอยดูนะ คราวนี้ฉันจะให้ตำรวจลากคอแกเข้าตาราง จบแล้วนะคะ ตอนที่18 เนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบคลิปของตานะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ส่วนเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับฟังนะ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตาแต่งนิยายเองเนาะ แล้วก็ลงแบบอย่างนี้ละค่ะ เขียนเสร็จแล้วก็ลงเลยพากเลยเนาะ เพราะฉะนั้นไม่มีใครพากให้ตาเนาะ ตาทำเองคนเดียวทั้งหมดค่ะ โดยโทรศัพท์เครื่องเดียวเนาะ ก็ ถ้าชอบก็ ช่วยฟัง ผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีเงินไปจ่ายหนี้สินนะคะ ขอบคุณไว้ล่วงหน้ายิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ